อ่ะสวัสดีครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่าประวัติของ hero นี่ฮะ ทองเหม็นบุรุษ แห่งบางระจันทองเหม็นนะครับผม นี่
ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับไอ้ทุย
ท่องเที่ยวไทยไปกับไอ้ทุยมาเล่า ประวัติของมันเลยนะครับผม ผมจะอ่านประวัติตรง
ลุยไปไม่ต้องรอไม่ง้อปืนใหญ่
ประวัติของมันเนี่ยนะครับ บุรุษ แห่งบางระจันทองเหม็นนะครับเป็นสุดยอดวีรบุรุษจากหมู่บ้านบางระจันเป็นหนึ่งในเรื่องพลัง กำลังและความน่าเกรงขาม นะครับ เขาจะเป็นชาวบ้านธรรมดาแต่ก็สามารถทำให้กองทัพ กำลังทหารของศัตรูแตกพ่ายไม่เป็นท่า มีพาหนะคู่ใจคือกระบือเผือก นะฮะ และอาวุธคู่กายของเขาคือขวานคู่นั่นเอง ความแข็งแกร่งดุจป้อมปราการของเขายากที่จะหาผู้ใดเทียบเทียนนะครับผม เนี่ยก็เป็น ฮีโร่ที่เก่งมากเลยนะครับผม
ลุยไปไม่ต้องรอไม่ง้อปืนใหญ่
มีฮีโร่ตัวนี้เป็นดาวเริ่มต้นก็คือ4ดาวนะครับผม นี่ครับ
ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับไอ้ทุย
นะครับ
ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับไอ้ทุย
ก็ เริ่มแรกก็คือ4ดาวครับ5ดาวแล้วก็6ดาวตามลำดับนะครับผม
ลุยไปไม่ต้องรอไม่ง้อปืนใหญ่
เป็นฮีโร่ที่โหดมากเลยครับ skill แรกก็คือการพุ่งชนนะครับพุ่งชนมาหาศัตรูด้านหน้าและสร้างความเสียหาย 170% นะครับ ของพลังโจมตีและ stun ศัตรูเป็นเวลา1วินะครับผม วันที่2 skill ที่2ก็คือสร้างความเสียหาย 75% และ แกะศัตรูรอบๆและเพิ่มพลังโจมตี 70% เป็นเวลา10วินะครับผม skill ulti หรือว่า skill ที่3มันนะครับผมทอมเหม็น ปาขวานของเขาอย่างรุนแรงครับเป็นศัตรูด้านหน้าสร้างความเสียหาย 170% ของพลังโจมตีนะครับเป็น skill ที่แรงมากเลยครับผมตีวอลครั้งเดียวนี่แบบ สุดยอดมากแรงแรงแรง โอเคครับผม ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วฮะ สวัสดีใครชอบก็กดไลค์ใครรักก็กดแชร์เลยนะครับผม กด Subscribe ด้วยโอเคครับขอบคุณครับผม